ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Meow Taklom นะคะ พบกับ Dragon Age The Veilguard ฉบับรีวิวเกมนะจ๊ะ หลังจากที่เราเล่นกันจบไปแล้ว 66 ชั่วโมงสำหรับ play แรกนะคะ ก็ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับเกมนี้นะ มีดังต่อไปนี้ The Dragon Age The Veilguard เนี่ยเป็นเกม Single Player ค่ะทุกคน เป็นแนว Action RPG นะคะ ซึ่งอยู่ในจักรวาลของ Dragon Age Franchise นั่นเอง เราจะเห็นว่าในโลกนี้จะอยู่ในมิติที่เรียกว่าทีดัสนะคะ มีเผ่ามนุษย์เอลฟ์และคนแคระนะคะ เนื่องจากเกมมีการสร้างมาหลายภาคแล้วทำให้จักรวาลเนี่ยเนื้อเรื่องราวมันค่อนข้างจะซับซ้อน โดยเรื่องใน The Veilguard นี้มีเนื้อเรื่องอยู่ว่า มีเอลฟ์เทพอยู่ท่านหนึ่ง นามว่าโซลัส โซลัสเนี่ยได้สร้าง Veil นะคะ เป็นเหมือนคุกกุมขัง Elven God ผู้ชั่วร้าย โดยมีทีมตัวเอกเนี่ยนำโดยแวริสเนี่ยได้เข้าไปขัดขวางโซลัสในพิธี เพราะเชื่อว่าโซลัสเนี่ยจะวางแผนเชื่อมทีดัสและ The Veil เนี่ยเข้าด้วยกัน ทำให้สามารถเกิดโศกนาฏกรรมทำลายล้างโลกนี้ได้ แต่ระหว่างที่ช่วงชุลมุนต่อสู้กันนั้น Elven God ที่โดนคุมขังเอาไว้สองท่าน ก็สามารถหลบหนีออกจาก The Veil ของโซลัสหนีไปได้ แถมโชคร้ายแวริสหัวหน้าเราเนี่ยบาดเจ็บทำให้รุกเนี่ยต้องรวบรวมของเพื่อนเนี่ยเป็นคณะ The Veilguard เนี่ยออกมาทำการปกป้องโลกนะคะ เพื่อหาทางปราบท่านเทพสององค์นี้นั่นเอง การสร้างตัวละครของ Dragon Age The Veilguard เนาะก็เนื่องจากเรารับบทเป็นลุกนะ สามารถเลือกเผ่าได้ทั้งหมด 4 เผ่านะคะ ก็คือเอลฟ์ คิวนารี มนุษย์ แล้วก็คนแคระนะคะ ก็สามารถปรับแต่งตัวละครหน้าตาตัวละครได้ละเอียดมากนะคะ ปรับได้เหมือนกับทั่วๆไปนะ ก็ปรับเสียงตัวเอกได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีฟีเจอร์เนี่ยสามารถเลือก they หรือ them เป็นเพศ non binary ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความเท่าเทียมนั่นเอง แต่การเลือกอาชีพเนี่ยสามารถได้เลือก 3 อาชีพได้ในเกมนี้นะคะ ก็คือ Rogue Warrior แล้วก็ The Mage นะคะ โดยแต่ละอาชีพเนี่ยจะมี skill ต่างๆ ให้อัปเกรดแตกย่อยไปหลักๆเนี่ยอาชีพละ 3 สาขาด้วยกันนะ ก็ใครชอบเลือกอะไร skill ไหนที่เป็น ultimate เนี่ยก็สามารถที่จะมีตัวอย่างให้เลือกได้ตอนที่กำลังจะสร้างตัวละครอยู่นะ ก็สนุกดี ก็เพราะว่ามันมีความแตกต่างระหว่างอาชีพ และก็สาขา skill ที่เลือกเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าทำให้ตัวของเกม Dragon Age The Veilguard เนี่ยสามารถที่จะดึงผู้เล่นกลับมาเล่นใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวละครลุกในแต่ละตัวที่เราเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็จะมี skill play ที่แตกต่างกันไปตามอาชีพที่เราเลือกใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ และก็ นอกจากนี้นะคะ ตัวละครเนี่ยยังมีภูมิหลังตัวละครที่สามารถเลือกได้แตกต่างกันได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอยู่เผ่าไหน อาชีพอะไร อยู่สถานที่ใดมาก่อนนะคะ ซึ่งแต่ละที่ที่เราเลือกเนี่ย ก็จะมีภูมิหลังตัวละครไม่เหมือนกัน แล้วก็ ส่งผลต่อค่าชื่อเสียงต่างๆของแต่ละสถานที่ได้ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเวลาเราจะมีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กับตัวละครในเกมเนี่ย ก็จะสามารถเล่าเรื่องในอดีตของเราได้นั่นเอง จะทำให้เราอินไปอีก ส่วนเรื่องความยากของตัวละครเนี่ย ตอนนี้ขอแนะนำเป็น Adventurer นะคะ ก็คือยากระดับกลางๆเนาะ ส่วนสำหรับคนที่เล่นแนวนี้มานานแล้วนะคะ แนว Difficult หรือแนว Souls อย่าง Elden Ring หรือ Dark Souls อะไรเงี้ย แนะนำให้เล่นเป็นแนว Underdog ไปเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เบื่อง่าย นะ เพราะ Combat มันค่อนข้างจะง่ายอยู่ ก็เลยไปพูดเรื่อง Combat กันต่อนะคะ อ่ะ แล้วก็ The Veilguard เนี่ยมันจะต่างกับภาคอื่นๆ เพราะว่า ภาคเนี้ยเป็นภาคแรกที่ เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีไม่ใช่วางแผนแนว turn-based ไม่ใช่เป็นแบบ real time strategy เหมือนกับภาคก่อนๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะใส่ skill ต่างๆ รวมถึงสั่งให้เพื่อนร่วมทางร่วมทีมของเราเนี่ย โจมตีได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะ ให้เพื่อนเนี่ยเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นได้นะคะ บอกได้เฉยว่าให้โจมตีจุดนี้จุดนี้ออก skill นี้ได้นะคะ ก็ความดีงามนี้ก็คือมันมีระบบ combo เพิ่มขึ้นมานั่นเอง ก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะศัตรูเนี่ย รุมโจมตีเราอย่างเดียวนะคะ ใครชอบแนวยากๆ มีคน ตัวละครโดนรุมเยอะๆเนี่ยแนะนำเกมนี้อะค่ะ ซึ่งเกมเนี้ยมันเป็นแอคชั่นจ๋าเลยอะค่ะ ทำให้คนที่เล่นภาคก่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าภาคก่อนๆเนี่ยมันเป็นแนว real time strategy เนาะ เป็นแบบ tactic มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ลองเปิดใจลองเล่นดูลองดูนะคะ ก็แอคชั่นเนี่ยมันค่อนข้างจะ basic ทั่วไปนะคะ มี โจมตี ตรงๆ มีการ parry มีการออก skill ต่างๆ โจมตีใกล้โจมตีไกลลองดูค่ะ ต่อมาจะพูดถึงความยาวของตัวเกมนะคะ เนื่องจากราคาหลายพันนะคะ เกมนี้ถ้าเกิดดำเนินตามเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ 30 ชั่วโมงได้นะคะ และถ้าเกิดว่าเล่นจริงจังเล่น side quest ด้วยเนี่ย เพื่อให้จบสมบูรณ์นะคะ เหมียวตากลมแนะนำให้เล่น side quest companion ให้ครบเลยนะคะ ก็ จะใช้เวลาประมาณ 50-60 ชั่วโมงนะคะ ก็ จะทำให้ได้อรรถรสตอนจบมากขึ้นนะคะ แนะนำเล่นให้ครบนะจ๊ะ แล้วก็จะมาขอเล่าเรื่องความดีงามของเกมนี้นะคะ ว่ามีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ข้อดีก็คือเป็น single player นะคะ ที่ไม่เหงาแน่นอน เพราะว่าเรามีเหล่า companion นะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะสู้ไปกับเรานะคะ ทั้งหมด 7 คนด้วยกันนะคะ มีแต่ละเผ่าแต่ละที่มีเรื่องราวชีวิตแนวทางในการต่อสู้เป็นของตนเองนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ให้กับน้องๆ เลือก skill ได้นะคะ แล้วก็มี quest แต่ละคนที่มี เส้นเรื่องที่เรียกว่าบางทีแอบน่าสนใจกว่าเรื่องหลักอีกนะคะ 2 ก็คือฉากในเกมเนี่ยสวยงามอลังการดีนะคะ ก็ค่อนข้างประทับใจกับฉากนะคะ ดูมีชีวิตชีวานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการเล่น DA มาก่อนน่ะ ก็จะประทับใจกับฉากในเมืองต่างๆนะคะ แล้วก็ มีตัวละคร ที่เรารักเนี่ยโผล่มาให้เห็นให้ปฏิสัมพันธ์กันด้วยนะ ดีงาม ต่อมานะคะ มันเป็นเกมแอคชั่นเนาะ ระบบแอคชั่น ระบบ combat เนี่ยค่อนข้างจะสนุกเลยทีเดียวนะคะสำหรับสายที่ไม่ใช่สายเล่นเกมแอคชั่น hardcore อย่างเรานะคะ แล้วอยากลองเล่นดูมากเนี่ย ก็แนะนำให้ลองเล่นเกมเนี้ยเป็น starter เลยนะคะ สนุกมากจริงๆนะคะ สำหรับ คนที่ปกติเราเล่นสาย stealth หรือว่าสายแนว tactic อะไรงี้มาก่อนเนาะ ก็รู้สึกสนุกดีมาก ส่วนการอัปเกรดต่างๆของเขิงเนี่ยก็ สามารถซื้อได้ในร้านค้าหรือว่าเก็บได้ตามฉากนะคะ ถ้าเกิดของซ้ำเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้เลยทันที ก็สบายสะดวกดี มาพูดถึงข้อเสียนิดๆหน่อยๆกันบ้างนะคะ เนื่องจากเราเป็นสายเนื้อเรื่องเนาะ เนื้อเรื่องในเกมเนี่ยมันค่อนข้างตรงไปตรงมานิดนึงเนาะ เพราะมันเป็นฮีโร่นั่นเอง นะ ตัวเรื่องในเกมเนี่ยมีผลต่อปฏิสัมพันธ์นะคะ ใครชอบใครใครรักใครได้นะ แต่ว่าไม่มีผลกับเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่นะ บทคำพูดในเกมเนี่ยบางอย่างมันก็ แปลกๆนิดหน่อย ส่วนเรื่อง DI เนี่ย ก็เรื่อง woke อะไรเงี้ยเนาะ เกมนี้มันก็มีอยู่นะ แต่ว่าบทเขียนอะมันก็มีแทรกอยู่นิดหน่อย ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้น ตัวละคร ที่เป็น binary อะมันก็มีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้เยอะ ไม่ได้แบบอะไรตามที่ คนอื่นเขา พูดถึงว่า มันเยอะไปอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ได้เก่งอะไรงี้มากเนี่ย ไม่ได้ซีเรียสมากเนี่ย คุณก็จะมีความสุขที่ได้เล่นเกมนี้นั่นเอง สำหรับบทสรุปของ Dragon Age The Veilguard นะคะ เป็นเกมแอคชั่นแฟนตาซีจ๋า มากๆนะ สไตล์ไหนสไตล์วอลต์ดิสนีย์เลยค่ะ combat สนุกนะคะ เนื้อเรื่องก็ง่ายๆ เป็นฮีโร่กอบกู้โลกนั่นเอง แนะนำให้ซื้อเมื่อลดราคานะคะ แล้วก็มีจอยไว้กดมันๆ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ยังรับชมกันอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ Meow Taklom ค่ะ